พันหม้อแปลงขนาด 6,000 วัตต์นะครับ ขดนี้เป็นขดไฟหลักนะครับ ขนาด 26 โวลต์นะครับ ใช้ทองแดงเบอร์ 13 จำนวน 7 เส้นนะครับ รอบนี้ใช้ 7 เส้น ก็จะเต็มแกนพอดีนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นการพันทองแดงนะครับ เข้าฉนวนของเรานะครับ ขด 220 นะครับ ผมก็ใช้เบอร์ 13 นะครับ 2.3 มิลนะครับ พันฉนวนนะครับ ตอนนี้ก็พันขดไฟหลักนะครับ 26 โวลต์นะครับ ก็ใช้ทองแดงเบอร์ 13 จำนวน 7 เส้นนะครับ รอบนี้ใช้ 7 เส้นนะครับ ผมก็คำนวณให้ประมาณเส้นละ 30 แอมป์นะครับ 7 3 21 ก็ประมาณ 210 แอมป์นะครับ กระแส 6,000 วัตต์นะครับ ผมคำนวณให้ที่ 210 แอมป์ ก็คือแบบต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่อง 210 แอมป์ เดี๋ยวพันเสร็จเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคำนวณหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็พันประมาณนี้นะครับ 3 เส้นแล้ว เดี๋ยวที่เหลือก็จะพันอีกนะครับ เพราะว่าพันเองถ่ายเองมันไม่ได้นะครับ พันรอบสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ พันจำนวน 7 รอบนะครับ พันจำนวน 17 รอบนะครับ ใช้ทองแดงเบอร์ 13จำนวน 7 เส้นนะครับ ก็กระแสผมคำนวณเองนะครับ อยู่ที่ประมาณ 210 แอมป์นะครับ อันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เพราะถ้าเราไปดูจากตารางลวดนะครับ เบอร์ 13 นะครับ ทนกระแสได้ประมาณ 19 ถึง 20 แอมป์นะครับ แต่เท่าที่ทดสอบนะครับ น่าจะมากกว่านั้นนะครับ 19 ถึง 20 แอมป์นี่ไม่มีอุณหภูมิเลยนะครับ ก็คือเย็นๆเลยนะครับ แต่ไอเนี่ยทดสอบมันจะมีอุณหภูมินิดๆนะครับ ก็ให้มันประมาณสัก 30 แอมป์นะครับ ก็คืออุณหภูมิค่อนข้างร้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ